ฝั่งใครมีคู่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ดูหน้าก็รู้เรื่องนี้ไม่อยากพูดเยอะ
ก่อนหน้านี้ก็ได้หรืออะไรเงี้ยคือเราพอใจในสิ่งที่เราโสดอยู่แล้ว
ดูหน้า
หรือคนมีคู่กัน
คือต้องเข้าหาหมอนะถ้าหน้าเป็นแบบนั้น
อ่ะ
พระต้องลงโทษอย่างหนักนะพระต้องลงโทษอย่างหนัก
ก่อนเดี๋ยว
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
ตอบก่อนได้ไหม
ครับ แล้วพูดก่อนทำไมคือ ไม่พูด
อ่ะ
โยนให้กูเลยนะเนี่ย
เถียงไม่ได้สิคะ
วาเลนไทน์ทีนึงเนี่ยมันก็เป็น
เพราะว่าประธานก็อยากโสดอยู่ตอนนี้
อ่ะ เฮ้ยย้ายฝั่งให้ย้าย อ่ะแล้วคุณแพรวอิจฉาไหม
ยายายา
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ แล้ววันนี้เราก็มาพบกับรายการน้ำ
น้ำเดิน
และในวันนี้เราก็จะมาพบกับหัวข้อเรื่องที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์
จังได
จะเป็นโสดหรือมีคู่
อ่า
ดีไหมดีไหม
เดเดเด
ฝั่งใครฝั่งใครมีคู่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ดูหน้าก็รู้เรื่องนี้ไม่อยากพูดเยอะ
บุคคลมีคู่
เช็คเบ้า
อ่า
ส่วนฝั่งนี้เป็นบุคคลโสด
ฝั่งนี้ ใช่ครับ
สอโสด
ใช่
เป็นการไม่เสียเวลาเราจะมาเริ่มรายการเลยดีกว่า
อ่า
เอาเลย
เราจะมาเริ่มทางฝั่งของคนโสดก่อนดีกว่า
เรียกเรียกได้ว่าเป็นการโต้วาทีฉบับน้ำดีละกันอย่างนี้ละกันนะ
อืมใช่เป็นเป็นความสนุกอาจจะไม่เหมือนที่อื่น
ใช่เพราะที่นี่ก็ไม่มีความสนุกเหมือนกัน
โอเค ใช่ อ๋อหัวข้อในวันนี้การพูดจะต้องเกี่ยวกับวาเลนไทน์
อ่า
ค่ะ
ห้ามหลุดธีมไปพูดนอกเรื่อง
ได้
ถ้าใครหลุดธีมพูดนอกเรื่องผมจะลงโทษ
โดย
อ่าโดย
โดยอะไรท้ายรายการผมยังไม่บอกเพราะว่าผมคิดไม่ออก
อ่า ได้
เพราะอยู่ดีผมก็ได้เป็นพิธีกร โอเคหัวข้อที่หนึ่งคุณคิดยังไงกับการเป็นโสดในวันวาเลนไทน์
ก็รู้สึกว่าก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งวาเลนไทน์ก็แค่วันธรรมดาเออการที่เราจะแสดงความรักเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแสดงความรักกับคนมีคู่เท่านั้น
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เราแสดงความรักกับสัตว์เลี้ยงก็ได้แสดงความรักกับพ่อแม่ก็ได้เออเราต้องไปปิดกั้น
อ่า อ่า เอาอีก เออไปอีก ไป
เออ ได้ไหน
ต้องบอกเลยว่าการโสดในวาเลนไทน์มันเจาะจงไม่ได้เนาะเราอาจจะโสดมาก่อนหน้านี้ก็ได้หรืออะไรเงี้ยคือเราพอใจในสิ่งที่เราโสดอยู่แล้วคือเราไม่จำเป็นต้องรีบมีเข้าใจว่าถ้ามีแล้วมันเหนื่อยมีทำไมอ่ะนี่
เออ คือวาเลนไทน์ก็ไม่ต้องไปเสียตังค่าแบบถุงยงถุงยาง
อ่า ดอกไม้ อ่ะ
คุยกันในไลน์กลุ่มก่อนนะว่าจะให้เสียค่าอะไร
เออเออโอเคโอเค
นั่นไง
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของทางฝั่งบุคคลไม่โสด
ดูหน้า
หรือคนมีคู่กัน
คือต้องเข้าหาหมอนะถ้าหน้าเป็นแบบนั้น
อ่ะ
พระต้องลงโทษอย่างหนักนะพระต้องลงโทษอย่างหนัก
ก่อนเดี๋ยว
ขอพระทำโทษไอ้นี่อย่างหนัก
เดี๋ยวผมจะเข้าคำถามเลย คิดยังไงในวันวาเลนไทน์สำหรับคนมีคู่
ตอบก่อนไหมคะ
ครับ แล้วพูดก่อนทำไมคือ ไม่พูด
ก็คุณนีน่ามองว่านะคะงานวาเลนไทน์เป็นวันที่พิเศษกว่าวันอื่นคือเป็นวันที่คู่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ มากกว่า
อะไรมากกว่าวันอื่น
อืมอะไรมากกว่าวันอื่นนะ
จัดหนักมากกว่าวันอื่น
แบบเราจะค่อนข้างแบบ
รุนแรง
create
อ่า
นะคะ
เครียดอะไร
create กิจกรรมที่เราทำร่วมกันดูหนังดูหนังสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช้อปปงช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งก็จะจ่ายเยอะหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นการแสดงความรักเขารู้ว่าเราอยากได้เขาก็ซื้อให้แบบที่เราไม่ต้องเอาเงินตัวเองออกอะค่ะ
เกี่ยวอะไร
ก็ถ้าให้พูดถึงเรื่องวาเลนไทน์ผมต้องย้อนไปถึงคริสโตเฟอร์วาเลนไทน์เลย
โอ้โห
คริสโตเฟอร์วาเลนไทน์
ประวัติศาสตร์ก็มาแล้วฮะท่านผู้ชม
เอ อ
มันยาวนานมากผมรู้สึกว่าการมีคู่ในวันวาเลนไทน์นี่ก็ดีไปอีกแบบนึง อย่างน้อยเราเราไปเที่ยวไปทำกิจกรรมเราก็ได้อัพโซเชียล
อืม
มีอะไรจะแย้งกับทางฝั่งคนมีคู่ไหมจับเวลา
อ่ะ
เอาโยนให้กูเลยเหรอเนี่ย
เห็นไหมคะเถียงไม่ได้สิคะ
อ่ะ วาเลนไทน์ทีนึงเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นฤกษ์งามยามดีที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายอ้างว่าคุณต้องซื้อของให้เรานะมันมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบกูหาเงินเองอะแล้วทำไมกูต้องแบบซื้อของแล้วก็ไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ เออเออ คือซื้อให้ตัวเองก็ได้เข้าใจปะคือวาเลนไทน์ก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งนั่นแหละถึงถึงมัน่จะเป็นวันที่หลายๆที่เขาอ้างมาว่าเออประวัติศาสตร์ความรักนู่นนี่อะไรเงี้ย
เอ อ ใช
คริสโตเฟอร์วาเลนไทน์
อ๋อ
ไม่ถ้าคุณถ้าคุณมีเงินมากพอ
เออ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาเอาต่อต่อต่อเร็วเรายังมีเวลาเร็ว
โอเคโอเคโอเค
อะไรอะไรอะไรอยู่วะอะไรวะ
เร็วเร็วเร็วอะไรดีวะเอาเร็วดิ
เอาโอเคหมดเวลา ซื้อต่อซื้อเวลาต่อไหม ผมไม่ขาย สองฝั่งก็ได้พูดอธิบายกันไปแล้วนะผมอะมีคำถามจากทางบ้านคิดยังไง
อ่า อ่า
เวลาเห็นเนี่ยคนที่มีคู่เนี่ยเขาไปกินข้าวไปดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรร่วมกันเนี่ยอิจฉาไหมฮะ
อ่ะเอาหมดก่อน
กูอีกแล้วเหรอมึงอะก่อนเลย
ไม่คือเราต้องบอกว่าอ่ะคือการมีคู่มันก็ดีไม่ใช่ว่าเราไม่มีคู่เราก็เคยมีเข้าใจไหมตอนนี้เราอาจจะโสดก็จริงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับการมีคู่อะอะไรเงี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าแบบพอเราพอเรา
คือยังไง
เดี๋ยวมึงได้โสดยาวแน่คลิปนี้ออก
มีคู่เราเหนื่อยอะเออ
ไม่เดี๋ยวฮะ
นะ
พอเรา
เดี๋ยวฮะ
อ่ะถ้าสมมติว่าวาเลนไทน์จะไปดูหนังวิเราอยากดูหนังหนังรักหนังรักเต้งดูหนังอะไรอ่ะหนังแอคชั่น
อืม อ่า หนังผีมั้ง
ไม่ไม่อยากดูหนังผีเนี่ยเห็นไหมมันเป็นแบบปัญหาแล้วแบบ
เออ เออ เออ
จะดูหนังรักอีกคนนึงจะดูหนังผีอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
ตอนโสดเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำว่างั้น
ใช
เออจะดูหนัง
่
เออ
สองรอบสองเรื่องก็ได
ใช่ใช่
้
โอ้โห
เพราะประธานเพราะว่าประธานก็อยากโสดอยู่ตอนนี้
เออ
เฮ้ย อ่ะเฮ้ยอย่าให้ฟังให้ย้ายฟัง
มาค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะมาอย่าค่ะ
ย้ายฟัง
คุณประธานคะเขาเขากำลังแบบรอเรียนคุณอยู่คุณจะไปยอม
ไม่ยอมเออยอมครับผมต้องยอมต้องเป็นกลาง
อ่า
คนที่เขาโสดอยู่แล้วเนี่ยที่วันวาเลนไทน์เขาจะดูหนังกี่เรื่องป๊อปคอร์นกี่ถังแดกข้าวกี่เออไม่กินรับประทานข้าวกี่จาน
อ่า เออ อ่
แหม
จะกินกี่คนก็ได้
า เออ
เออ
อิจฉาเขาไหม
หมายถึงกินข้าว
ไม่ไม่ไม่มีความอิจฉา
เออ
ไม่มีความอิจฉาเขาเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่ไปดูหนังเนี่ยไปคนเดียวมันก็ที่นั่งเขาก็เป็นคู่ๆเขาอาจจะเว้นเดี่ยวอยู่ดีเราไปแทรกนั่งตรงกลางเดินไปซื้อป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นมือนึงน้ำมือนึงเอายื่นบัตรตัวหนังมือไหนอะเห็นปะ
ไม่มีมือถือ
เอ
มันก็ไม่มีมือ
นี่ก็
อ
ถือ
เป็นข้อดีของเขานะฮะเออ
คุณก็วางสิฮะ
อ้าวจะวางไงคุณถือเข้าไปโต๊ะมันเป็นแท่น
คุณจะหันด่างให้เขาหยิบในกระเป๋ากางเกงเหรอคะอย่างนี้เหรอค
เออ
เออ
คุณจะเปิดล้วงสิล้วงอย่างเงี้ยเหรอ
ะ เออล้วงสิคะอย่างนี้เหรอค
เออ
ไม่ได้
ะ
อ่ะแล้วคุณแพรวอิจฉาไหม
เนี่ย นีน่านีน่า
อ่าคุณนีน่าอิจฉาเขาไหมฮะ
ดิฉันไม่เคยอิจฉาเลยอะค่ะคือตอนที่ฟังเขาตอบดิฉันสะเทือนใจมากหน้าฉันเป็นอย่างนี้
ยับขนาดนี้เลย
อ่าเดี๋ยวเรา เราพักรายการเดี๋ยวให้คุณนีน่าไปเข้าห้องน้ำก่อน
เพราะว่า เพราะว่าดิฉันแบบสงสารเขาจับใจเขาดูเหงาเขาดูแบบเฮ้ยก็ไม่ต้องเถียงกับใครมันเหมือนเป็นข้ออ้างนะคะคุณเกอร
ใช่มันเหมือนแบบพูดไปเพื่อแบบให้ตัวเองแบบไม่เหงาเออสู้ๆนะอย่างเงี้ย
์ ให้กำลังใจตัวเอง
โอเคฮะหมดเวลาฮะรังเกียจหน้ามันฮะ ต่อไปผมจะมาถามเกี่ยวกับว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดคนโสดอย่างพวกคุณเนี่ยคิดยังไง
ก็ไม่เหนื่อยมีคนกางเต็นท์ให้น่ะยุงก็ไม่เคยได้ไต่ต่อ
อ่ะ
มาแต่คือไปสองคนมันก็เหงาเหงาวะเอ
อ่า
อเราก็ขนเพื่อนไปดิ
คนเดียวเหงากว่าไหมป้า
เออ คือบอกเลยว่าการเป็นคนโสดของเราเราไม่แบบคือเข้าใจว่าเวลาเวลาคุณมีคู่ก็จริงแต่เวลาคุณเลิกกันคุณมากับเพื่อนคนที่โสดทำไมอ่ะจริงว่าเออคนโสดอ่ะ
เอ อมาหาเพื่อนทำไมอ่ะเออ
เออคุณมาคุณมามาผมเป็นเพื่อนทำไมคุณก็ไปอยู่กับคู่คุณสิทะเลาะกันให้ตายก็อยู่กันไปเลยดิเนี่ย
เอ อ แล้วพอแบบพอมาคุยกับเราสุดท้ายไปปุ๊บ
เออ เราเป็นไงหมา
มา
ก็สรุปง่ายๆเลยว่าการไปเที่ยวของคนโสดมันเราจะไปไหนก็ได้แล้วเราเรา plan อย่างไรก็ได้อะไรเงี้ยคือ
ใช่เราจะเปลี่ยนแผนทันทีทันใดเลยก็ได้จะไม่ต้องแบบเออ
เออ ใช่แล้วการไปแต่ละครั้งเราได้รู้จักคนมากมายไงผมเป็นคนโสดเราก็ไปเจอคนโสดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับหมดเวลาฮะ
อ่า
อ่า
เอ่อ ทางฝั่งคนมีคู่แล้วฮะ
เจ๊ขอยกมือค่ะประเด็นแรกนะคะฉันขอแย้งฝั่งคุยหัสมสมา
ผมขอชื่อใหม่ครับ
ว่า คุณรหัสสมณะแจ้งว่าเฮ้ยทำไมทะเลาะกันน่ะต้องแบบไปอยู่กับเพื่อนน่ะมีแฟนแล้วดูเหนื่อยจังจริงๆแล้วเนี่ยมันคือหนึ่งในการเรียนรู้นะคุณเกอร์เนาะมันก็มีต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างหน้าที่ของเพื่อนคือการอยู่ข้างๆและให้กำลังใจการที่เราไปหาเพื่อนไม่ผิดใช่ไหมคะคุณเกอร์
อ่า อ่า
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนโสดที่เขาไปนั่งตามร้านเหล้าอะไรเงี้ยคือเขาเหงาไงเขาก็เลยไปนั่งเออพอเราเออเรามีปัญหาเราจะไปหาเพื่อนจะไปหาที่ไหนก็ต้องร้านเหล้า
เออ ก็ต้องไปหาร้านเหล้า
เพราะเขาเหงาอยู่ตรงนั้น
เขาเขาดูรู้ดีนะ
เออเขาดูรู้ดีเพราะเขาโสดบ่อยไงี
เขาดูรู้ด
คุณอย่ามาแซะเพื่อนร่วมทีมฉันคุณอย่ามาแซะเพื่อนร่วมทีมฉัน แล้วเพื่อนก็เพื่อนที่ดีเนี่ยเขาก็จะรับฟังแล้วก็อยู่ข้างๆเวลาที่เราแซดเพราะฉะนั้นถึงเพื่อนจะหมาก็ต้องอดทน
อืม อ่า
ใช่
นะคะ
listen listen เที่ยวเรื่องการไปเที่ยวที่เมื่อกี้ทีมนู้นเขาอธิบายไว้นะครับเรื่องการไปเที่ยวคือผมก็เข้าใจว่าเออไปเที่ยวคนเดียวมันก็ดีแต่ถามว่าคนมีคู่ไปเที่ยวรู้จักกับคนใหม่ๆไม่ได้เหรอครับก็ต้องรู้จักกันได้ถามว่าเอ้ยเซลฟี่มาเป็นโสดถ่ายคนเดียวเออเห็นวิวเยอะดีแต่ว่ามันไม่น่าอิจฉาครับมันไม่มีคู่
ความโดดเดี่ยวน่ากลัวเนาะ
ก็ถ่ายคนเดียวไปหน้าก็จะบานๆหน่อยก็แล้วแต่
ใช่ครับ พอเวลาพอเวลาเซลฟี่มาปุ๊บอุ้ยเห็นวิวเยอะกว่าคนไม่มองอะไรมองแต่วิวอย่างเงี้ยก็ไม่
เออ
อ่าคุณเกอร์คุณเกอร์ไปเที่ยวปุ๊บไปกับไปกับแฟนเห็นสาวอยู่ตรงนั้นทำไงครับ
เอา ไม่คุณเป็นพิธีกรนะครับเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์ค่ะคุณอย่ามาว่าเพื่อนร่วมทีมฉัน
คุณไม่มีสิทธิ์ถาม
อย่าแย่งอาชีพฮะอย่าแย่งอาชีพเดี๋ยวผมจะไม่มีอะไรพูด วันนี้ก็เราจะมาสรุปกันเลยดีกว่า
อ่า
ทั้งสองฝั่งเนี่ยใครดีกว่ากันสำหรับทางฝั่งคนโสดเนี่ยก็มีข้อดีไปอย่างหนึ่ง
อ่า
ดีตรงที่เวลาจะทำอะไรก็สะดวกสบาย
ครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
ถูกไหม
ไม่ต้องฟังนู่นนี่นั่น
อยากจะกินอะไรก็ได้กินอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไป
อ่าใช
เอ่อ
แต่ข้อเสียก็ยังมีถูกไหมหรือไม่พูดหรืออ่าข้อเสียก็ยังมี
ข้อเสียอ่ะ ถ้า
ไม่ไม่คุณไม่มีสิทธิ์
อ่าอย่า
ถ้า
พูดคุณไม่มีสิทธิ์พูด
พูดนะ
จะมาแย้งว่าไม่มีข้อเสียแล้วเวลาทำกิจกรรมบางกิจกรรมรับบางอย่าง
เออ เออ มันไม่ใช่เรื่องที่คุณพูด คุณต้องคุณต้อง
เงียบฮะเงียบฮะ
คุณทำยังไงคุณทำยังไงคุณทำยังไง
ให้ประธานพูดคุณต้องให้ประธานพูด
มึงออกไปเถียงข้างนอกก่อนไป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 
โลกนี้มีของเล่นค่ะ
ไปเข้าไปเถียงกัน
เออ
อ่า
อ๋อมีของเล่น
เออ
เออ
ทางฝั่งคนมีคู่เนี่ยถามว่ามีข้อดีไหมมีข้อดีเหมือนกันข้อดีคือเวลาเรามีคู่เนี่ยเราก็จะไม่เหงา อยากจะกินอะไรอยากจะทำอะไรไปไหนมาไหนเราก็รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวแต
อืม
อ่าอัน่นี้เรื่องตัวเองมาพูด
แต่ข้อเสียข้อเสีย ข้อเสียก็มีเหมือนกัน
อืม
อืม
คือก็จะอาจจะวุ่นวายหน่อยการลงรอยกันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือว่าทุกๆวันสองสถานะเนี่ยก็คนเหมือนกันก็มีความรู้สึกเหมือนกันดังนั้นเราไม่ควรเอาสองสองสถานะเนี่ยมาเอามาเปรียบเทียบเอามาพูดแข่งกันอยู่ด้วยกันดีกว่า
ใช่ เปรียบเทียบอ่า ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม Facebook YouTube TikTok ไอ จี ของพวกเราด้วยครับ NamDCreation นะครับยังไงก็ฝาก support แล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราไปเรื่อยๆนะครับเราจะมี content อะไรให้คุณผู้ชมติดตามยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ทางทีมงานก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบา
บา
ย
ย